สวัสดีครับทีนี้ก็มาถึงกับเรื่องราวต่างๆบนเนินพฤหัสอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่สองต่อจากคลิปแรกนะครับ ความหมายของเส้นที่อยู่บนเนินพฤหัสนี้มันมีเยอะมากมายอยู่เหมือนกันนะครับจึงต้องมีคลิปที่สอง ดูเส้นแรกนะครับเส้นแรกๆเส้นแรกนี้มักจะเป็นเส้นที่เห็นกันได้บ่อยนะครับสองสามเส้นบ้าง เกิดขึ้นมาลักษณะแบบนี้บ้างนะครับแต่เส้นจะไม่ยาวมาก นะเส้นจะไม่ยาวมากนะครับ คือไอ้เส้นลักษณะแบบนี้นะ หมายความว่า ผู้ที่มีเส้น บนเนินพฤหัสเนี่ยแต่มันจะเกิดอยู่บนแนวของ มันจะเกิดอยู่บนแนวของเส้นชีวิตแต่อยู่ในอาณาเขตของเนินพฤหัสนะครับ หมายความว่าเจ้าของมือเนี่ยจะเป็นคนที่มีความพยายามมีการฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอ ในลักษณะของการทำงาน จะประสบความสำเร็จได้ จากความสามารถของตนเองแล้วจึงจะนำมาซึ่งการได้รับการยกย่องนะครับการยกย่องชมเชยในความสามารถของตนเอง ถ้ามันเป็นเส้นสั้นๆนะครับอีกความหมายหนึ่งที่เส้นบนเนินพฤหัสปรากฏโชว์นะครับ ทีนี้มาดูอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้อาจจะเป็นเส้นลักษณะของกากบาท นะเป็นกากบาทที่อยู่บนเนินพฤหัส
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
กากบาทที่อยู่บนเนินพฤหัสนี้นะครับอาจจะอยู่สั้นๆเล็กๆก็ได้นะตัวกากบาทที่เข้ามาเพิ่มบนเนินพฤหัสนี้มันบ่งบอกว่าเจ้าของมือ จะเป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นในการทำงานเป็นคนที่มีความขยันในการทำงานเช่นกันนะครับแต่ทีนี้บางคนอาจจะมีกากบาทสั้นๆบางคนอาจจะเป็นเส้นอย่างนี้ แล้วก็มีเส้นที่ต่อยออกไปอย่างนี้ มันเลยเป็นกากบาท อาจจะมองเป็นกากบาทใหญ่ๆก็ได้แต่ความหมายของตัวนี้ก็ก็จะเพิ่มมากขึ้นกว่ากากบาทสั้นๆสักหน่อยหนึ่งก็คือความพยายามที่มากที่สูงนะ การที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะมันคือความกระตือรือร้นที่มาก ครับไม่ลดละนะถ้าเป็นลักษณะยาวๆนะครับ ครับทีนี้มาดูอีกในลักษณะความหมายหนึ่งเส้นตัวนี้จะเป็นในลักษณะตัดกันแล้วเกิดเป็นดาว เป็นดาวหรือดอกจันก็ได้นะครับ ดาวหรือดอกจันก็ได้ความหมายมันก็ไปในทางเดียวกันคือถ้าใครที่มี ดาวหรือดอกจันบนเนินพฤหัสถ้ามีเส้นห้าแฉกแตกออกเป็นห้าเส้นก็คือดาวแต่ถ้ามากกว่านั้นเรียกว่าดอกจันนะครับหมายความว่าจะเป็นผู้ที่จะมีชื่อเสียงดีได้รับความนิยมยกย่องชมเชยในหน้าที่การงานที่ทำถ้าเป็นดารานักแสดงหรือนักการเมืองก็จะเป็นที่นิยมยกย่องมีผู้คนศรัทธามากหากเป็นมากกว่าห้าแฉกขึ้นไปก็คือจะเป็นลักษณะดอกจันมันก็จะโดดเด่นในลักษณะของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูง จะเป็นหัวหน้าคนเป็นผู้บริหารเจ้าคนนายคนได้ ก็ชื่อเสียงโด่งดังเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าด้านนิสัยใจคอก็จะใฝ่ใฝ่ในลักษณะของการมีเกียรติการมีชื่อเสียงใฝ่ดีการเรียนรู้สิ่งต่างๆสำหรับตัวเอง ปัญญาดีหัวดีนั่นแหละนะครับ เพราะดาวหรือดอกจันมันหมายถึงแสงสว่างที่เข้ามาเพิ่มบนเนินพฤหัสให้ความเจิดจ้าทางสติปัญญาความคิดด้วยเช่นกัน จึงเป็นคนที่ใฝ่ดีใฝ่ความก้าวหน้าใฝ่ความรุ่งเรืองนะคือความหมายองค์รวมๆของมันนะครับ นี่คือดาวหรือดอกจันบนเนินพฤหัส และผู้ที่มีดาวหรือดอกจันบนเนินพฤหัสมักจะประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยเรียกว่ามีชื่อเสียงโดดเด่นดีกว่าประสบความสำเร็จได้เร็วได้ไวกว่าคนที่ไม่มีดอกจันหรือดาวบนเนินพฤหัสนะครับ ครับทีนี้มาดูอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้จะเป็นในลักษณะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เป็นสามเหลี่ยมบนเนินพฤหัสนะครับ บุคคลที่มีสามเหลี่ยมบนเนินพฤหัสหมายถึงบุคคลนั้นจะมีอำนาจมีบารมีในตัวเอง สามารถที่จะปกครองคนได้ และเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มความสร้างสรรค์โดยเช่นกันนะครับ นั่นคือสามเหลี่ยมบนเนินพฤหัสทีนี้มาดูสี่เหลี่ยมบนเนินพฤหัสนะครับ สี่เหลี่ยมตัวที่ว่านี้ อาจจะยาวอาจจะสั้น ก็ได้นะครับสี่เหลี่ยมโดยมาก มันก็จะเป็นเส้นประมาณนี้แล้วก็จะมีเส้นพวกนี้ตัดขึ้นมา เกิดเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมตัวที่ว่านี้มันไม่ใช่ตะแกรงนะครับมันจะเป็นมีความต่างกันอยู่อาจจะดูยาวดูใหญ่ขึ้น คือสี่เหลี่ยมบนเนินพฤหัสนี้เป็นสัญลักษณ์เชิงความสำเร็จอีกเช่นกัน
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ความหมายของสี่เหลี่ยมบนเนินพฤหัสมันก็คือเชิงสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองและความสำเร็จความก้าวหน้า ในด้านของทรัพย์สินและความมั่นคง นั่นหมายความว่าบุคคลที่มีสี่เหลี่ยมที่สวยบนเนินพฤหัส จะมีความมั่นคงมีทรัพย์สินมีที่ดินได้ด้วยเช่นกัน อย่างบางคนที่เห็นมานะครับมันจะมีเส้นหัวใจมาเชื่อมต่อตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมก็มีหมายความว่าคนคนนั้น มีอาชีพการงานบางอย่างที่ ชอบในลักษณะการหาตึกหาอาคาร เอาตึกเก่าซื้อตึกเก่ามาพัฒนาปรับปรุง แล้วทำเป็นตึกให้คนเช่า หรือไปซื้อตึกไว้แล้วก็ไปให้คนเช่าต่ออย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเกี่ยวกับด้านของทรัพย์สินอะไรที่มันเป็นใหญ่ๆอยู่สักหน่อยหนึ่ง ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมบนเนินพฤหัส ยิ่งสี่เหลี่ยม เนินพฤหัสนี้ยิ่งชัดนะครับเส้นยิ่งชัดยิ่งลึกมันก็ยิ่งย้ำบ่งบอกว่า คุณจะมีคุณจะได้เกี่ยวข้องกับ มีหลักทรัพย์ได้แน่นอน อย่างบางคนมีสี่เหลี่ยมแล้วมันยังจะมีดาวอยู่ข้างในด้วยเพราะว่าไอ้ตัวสี่เหลี่ยมนี่มันจะใหญ่มันจะกว้าง มันจะกินอาณาเขตเยอะแต่เส้นที่วิ่งเข้ามาตัดเข้ามาเนี่ย มันจะเกิดว่าเป็นดาวอยู่ข้างในนะครับเป็นตัดกันเส้นมาตัดกันข้างในอีกทีหนึ่ง จะเกิดเป็นดาวเป็นดอกจานเรือข้างในตัว สี่เหลี่ยมอีกทีหนึ่ง อันนั้นมันก็ยิ่ง มาส่งเสริม บวกสองอย่าง คือจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงด้านธุรกิจการงานได้รับการยอมรับในการงานที่ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับด้านของอสังหา มีทรัพย์สินมีที่ดินเป็นนักพัฒนา เอาที่ดินมาพัฒนาปรับปรุงสร้างเป็นบ้านเป็นแปลงเป็นที่แบ่งซอยแล้วขายเนี่ย พอดาวตัวนี้มันเลยมาเสริมในลักษณะ เป็นความสำเร็จเป็นความเชื่อมั่น เป็นชื่อเสียงที่ดีให้กับเจ้าของมือ เลยมีฐานะที่ดีร่ำรวยขึ้น เกี่ยวกับทำอะไรที่มันเกี่ยวกับอสังหาด้วยเช่นกันนะครับ สรุปว่าสี่เหลี่ยมเป็นเชิงสัญลักษณ์ในความหมายที่ดีให้ความมั่นคงให้ความรุ่งเรืองไม่ใช่ตัวบั่นทอน ให้มีสิ่งที่คอยคุ้มครองช่วยเหลือด้วยเช่นกันนะครับ